สวัสดีค่ะ วันนี้ห๊าทำนำเหนอมาชวนทำสื่อศิลาจารึก โดยวันนี้จะมาทำกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะ ผ่านเกมการศึกษาจับคู่ภาพกับเงาค่ะ อุปกรณ์ก็มีกระดาษลังและภาพโครงร่างที่คุณนุชจะแนบไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็วันนี้จะใช้กาวร้อนค่ะ มาเริ่มต้นกันเลย เริ่มจากทำอะไรก่อน เราก็ติดนะคะปริ้นใส่สติกเกอร์นะคะ บนกระดาษลังค่ะ กระดาษลังก็จะตัดง่ายนะคะ แล้วก็จัดมุม แล้วก็พับง่ายค่ะ เราก็จะพับตามขอบสีขาวนะคะ ที่ครูนุชทำไว้ให้ทุกคนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้กาวร้อนค่ะ ปืนกาวระวังกันด้วยนะคะ เชื่อมต่อกันค่ะ ให้เป็นรูปทรงของศิลาจารึกนะคะ ตามในคลิปเลยค่ะ ระวังมือกันด้วยนะ กาวมันร้อนหลังจากนั้นก็ประกอบลานขอบรอบสี่ทิศเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะมาประกอบศิลาจารึกด้านบนค่ะ อย่าลืมนะคะ เราต้องดูให้ดีนะคะว่ามันคำตรงกับภาพด้านล่างหรือเปล่านะคะ ถ้าติดผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะอย่าลืมว่าเราใช้กระดาษลังนะคะ ถ้าดึงนี่คือขาดเลยนะคะ เราสามารถใช้อะไรได้อีกบ้างนอกจากกระดาษลัง ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ แต่จะเป็นไงคะหักนะคะ เพราะงั้นก็ใช้กระดาษลังดีที่สุดแล้วค่ะ หรือจะใช้กระดาษแข็งแต่ก็ไม่ทนทานนะคะ แนะนำกระดาษลังนี่แหละค่ะ ประหยัดด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็มาเชื่อมกรอบด้านล่างนะคะ มาทำกันเลยค่ะ เชื่อมไปเรื่อยๆ ระวังมือนะคะ ใช้ไม้บรรทัดเหล็กนะคะ เป็นแนวตรงยึดไว้เพื่อให้การติดของเราเนี่ยตรงนะคะ แล้วก็หักเข้ามุมให้เป็นกล่องแบบนี้เลยค่ะ ทำง่ายไม่ยากเลยนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการกดนิดนึงนะคะ คราวนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ศิลาจารึก เราก็จะใช้ตีนตุ๊กแกนะคะ ที่เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายมากใน Shopee นะคะ มาติดเลยค่ะ เพราะเราจะจับคู่ภาพกับเงาให้เด็กได้เรียนรู้นะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะออกแบบอะไร แต่วันนี้คุณนุชจะออกแบบเป็นกิจกรรมวันลอยกระทง แล้วก็จับคู่ประเภทวัสดุของกระทง แล้วก็ส่วนประกอบของกระทงค่ะ ก็ง่ายๆได้เสร็จแล้วค่ะ ศิลาจารึกการเรียนรู้กิจกรรมวันลอยกระทง ประเภทของกระทง แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกระทงเห็นคะ สวยด้วยคงทน แถมประหยัดอีกด้วยนะคะ ถ้าชอบทำสื่ออย่าลืมติดตามช่อง ห๊าทำนำเหนอกับรายการสื่อครูนุช You can do it ค่ะ แล้วพบกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด love love กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย